ส่งท้ายปีกับรางวัลคุณภาพบุคคลต้นแบบยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ที่เป็นแบบอย่างแก่สังคม หนึ่งในบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อเข้ารับรางวัลที่สุดแห่งปีในครั้งนี้ สำหรับงานพิธีบวงสรวงรางวัลศิวะมหานาคาครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอแสดงความยินดีคุณรุจิรากุลวงศ์ กรรมการสภาทนายความภาค สาม ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้เข้ารับรางวัลศิวะมหานาคาสีทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งนี้ด้วย
ค่ะสวัสดีนะคะดิฉันนางสาวรุจิรากุลวงศ์ค่ะกรรมการสภาทนายความภาคสามประจำจังหวัดอุบลราชธานีนะคะในส่วนของวันนี้นะคะดิฉันเองก็มีความรู้สึกดีใจนะคะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ในส่วนต่อมาจะเป็นผู้บริหารสีทอง นะครับเป็นคุณณรินในการเลือกข้อมูลได้ข้อมูลนี้ครับ
ที่ทางคณะกรรมการนะคะและทางผู้บริหารนะคะได้มอบรางวัลพระศิวะมหาราชในครั้งนี้นะคะในสาขาผู้ทำคุณประโยชน์แก่แผ่นดินนะคะ
และต่อไปนะครับเชิญคุณณริน
ในส่วนตัวของดิฉันนะคะก็ยังคงจะยึดมั่นในอุดมการณ์
ผาแก้ว ประธานองค์กรบริหารรางวัลสีทองนะครับหรือปู่มหานาคราช
และหลักการนะคะก็คือทำประโยชน์เพื่อสังคมและประเทศชาติต่อไปนะคะโดยใช้ความรู้ความสามารถในฐานะที่ตัวดิฉันเองเป็นทนายความนะคะช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนและก็ได้รับความที่ไม่เป็นธรรมในทางสังคมนะคะค่ะตรงนี้นะคะก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะเราก็จะช่วยเหลือประชาชนนะคะที่ได้รับความเดือดร้อนประชาชนที่เขารู้สึกว่าเขาขาดที่พึ่งและไม่ได้รับความเป็นธรรมทางด้านกฎหมายนะคะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะก็ในเรื่องของการทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินประเทศชาติช่วยเหลือประชาชนค่ะ
นาคราชสีทองเจ้าแห่งเมืองน้ำ ราชธานี
ค่ะทางด้านกฎหมายที่เขาได้รับความเดือดร้อนค่ะติดต่อได้นะคะก็สามารถที่จะ add เข้ามาใน Facebook นะคะชื่อ Facebook ก็คือรุจิรากุลวงศ์นะคะสามารถติดต่อ inbox เข้ามาได้เลยนะคะค่ะ